รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ๊ะรุ่นนี้จะดีไหมนะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณส้มสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการมลายูเดี๋ยวรู้จักครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
ครับคุณส้มมาก็ดีแล้วครับพอดีผมกำลังเลือกซื้อนาฬิกาอยู่แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับวัยรุ่นสมัยนี้หรือเปล่าครับ
เหมาะค่ะอาจารย์ เหมาะกับวัยรุ่นอย่างส้มเป็นที่สุดเลยค่ะ
เยี่ยมครับไม่งั้นเดี๋ยวผมซื้อให้ด้วยหนึ่งเรือนนะครับ
อุ๊ยอาจารย์จริงเหรอคะ อันนี้ record ไว้แล้วนะคะเนี่ย ต้องซื้อจริงๆนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยไอ้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยคุณส้มว่าเหมาะใช่ไหมครับกับวัยรุ่นโอเคนะครับ
ใช่ค่ะ เราซื้อให้ใครคะอาจารย์
พอดีว่าจะซื้อให้หลานนะครับหลานสอบติดพยาบาลก็เลยจะมาหาของขวัญให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาจะได้ใช้ในการดูเวลาในช่วงที่เขาเรียนนะครับ
อาจารย์คะ เรือนนี้เนี่ยเหมาะมากๆยังไงส้มฝากชมด้วยนะคะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ สุดยอด
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ว่าแต่วันนี้อาจารย์จะสอนคำศัพท์แล้วก็ประโยคเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
ครับก็ ในเมื่อเราพูดถึงว่าหลานสอบพยาบาลได้ก็คิดว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพพยาบาลกันดีกว่าไหมครับ
โอ้โห ดีเลยค่ะ แหม อาจารย์พูดขนาดนี้นะคะ ไปช่วงนี้กันก่อนเลยค่ะ ในช่วงมลายูรู้ยังค่ะ
ตอนอาคารสุลต่านอับดุลซามัก อาคารสุลต่านอับดุลซามักและหอนาฬิกาสูง 40 เมตร เป็นอาคารเก่าแถบเมอร์เดกาสแควร์ มีสถาปัตยกรรมแบบมัว ส่วนที่เป็นหอนาฬิกาสูง 40 เมตร เรียกกันว่าบิ๊กเบนของมาเลเซีย ด้านบนเป็นโดมสีทองขนาดใหญ่ ขนาบข้างด้วยอาคารยอดโดมสีทองเช่นกัน อาคารนี้สร้างตอนที่เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ใช้เป็นศูนย์บริหารอาณานิคมของอังกฤษ ปัจจุบันอาคารนี้เป็นที่ทำการของรัฐบาลมาเลเซีย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเกร็ดความรู้วันนี้นะคะ มีสาระอีกแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มคำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์จริงๆแล้วส้มก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนางพยาบาลนะคะอาจารย์
ครับ เหมาะนะครับเหมาะนะครับเพราะว่าสาวๆเนี่ยเป็นพยาบาลก็ได้ทั้งดูแลรักษาหน้าตาดีอย่างเงี้ยคนไข้หายป่วยเร็วแน่นอนครับ
เหมาะใช่ไหมคะ โอ้โหอาจารย์พูดแบบนี้ลอยเลยค่ะ
งั้นคำศัพท์แรกที่เราเรียนรู้กันเลยก็คือคำว่าพยาบาลดีกว่านะครับคำว่าพยาบาลเนี่ยนะครับในภาษามลายูก็จะเรียกว่าจูรูราวัตคุณส้มออกเสียงตามครับจูรูราวัต
ค่ะ จูรูราวัต
เยี่ยมครับ jururawat คำว่า jururawat เนี่ยมาจาก2คำนะครับคำแรกคือคำว่า juru นะครับคำว่า juru คำนี้จะหมายถึงผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอาชีพในมาเลเซียนะครับหลายๆอาชีพก็จะมีคำขึ้นต้น juru นะครับเราลองสังเกตดูถ้าคำไหนมี juru นำหน้าคำนั้นอาจจะหมายถึงอาชีพที่ใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางฉะนั้น
อืม ค่ะ
เมื่อ jururawat นะครับมารวมกันก็จะเหมือนผู้เชี่ยวชาญนะครับเชี่ยวชาญด้านอะไรคำต่อไปคือคำว่า rawat นั่นเองนะครับคำว่า rawat นะครับก็คือคำว่าดูแลนะครับฉะนั้น jururawat ก็คือผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความ ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความช่ำชองในเรื่องของการดูแลรักษานั่นเองครับ
ขอออกเสียงนิดนึงค่ะจูรูราวัต
jururawat ใช่ครับ
โอ้อันนี้ไม่ยาก
ไม่ยากครับ
เป็นแบบคำสั้นๆใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเรานึกถึงนางพยาบาลเราก็ต้องนึกถึงคนดูแลถูกไหมคะหรือว่าแบบว่าการรักษาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าเป็นคำศัพท์เราจะต้องพูดคำไหนคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นะครับคำว่า rawat นะครับก็คือคำว่าดูแลเนี่ยนะครับเราใช้ในคำศัพท์ที่ว่า
อืม
rawat เฉยๆก็ได้นะครับจากรากศัพท์
อืม
jururawat หรือเราจะใช้ในลักษณะกริยานะครับอย่างเช่น
ค่ะ
เราทำการดูแลรักษาใครเนี่ยเขาจะเรียกว่า merawat นะ
เมราวัต
ใช่ครับ merawat ตัวนี้เป็นคำกริยาแปลว่าทำการดูแลรักษานะครับ
อา อ๋อ
นอกจากนั้นเนี่ยรากศัพท์ rawat ตัวนี้ยังสามารถสร้างเป็นคำศัพท์ได้อีกก็คือ perawatan นะครับ perawatan ไหนคุณส้มลองออกเสียงสิครับ
เปราวาตัน
ครับ perawatan ชัดเจนเลยครับนะครับออกเสียงคล้ายคนมาเลละนะครับ
<laughs> ชัดเจนไหมคะ ค่ะ มา
perawatan คำนี้แปลว่าการรักษานะครับการดูแลนะครับคำต่อไปนะครับคำที่มีความใกล้เคียงกับการรักษาหรือการดูแลก็คือคำว่า
อืม
jaga ในออกเสียงนะครับ
ยาเกอ
jaga นะครับ jaga ตัวนี้ก็มีความหมายคล้าย rawat นะครับก็คือดูแลรักษาเช่นเดียวกันฉะนั้น
อืม
ถ้าเราใช้เป็นคำกริยาเราก็ใส่ me ข้างหน้าก็ออกเสียงเป็น
ค่ะ
menjaga
Menjaga
ครับ menjaga ก็แปลว่าดูแลรักษาเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
คำต่อไปนะครับ penjagaan นะครับ penjagaan อันนี้ก็จะมีความหมายว่าการดูแลเห็นไหมครับคำในความหมายที่เหมือนกันก็มีการเลือกใช้หลายๆคำซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง ในการเลือกใช้ว่าประโยคไหนจะใช้คำไหนส่วนอีกคำหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือคำว่า pesakit นะครับ pesakit ออกเสียงครับ
Pesakit
ครับ pesakit คำนี้แปลว่าผู้ป่วยนะครับมาจากคำว่า
อืม
sakit ที่แปลว่าเจ็บป่วยนะครับรวมกับตัว prefix หรือตัวอุปสรรคนะครับ ก็คือคำว่า pe ฉะนั้นเมื่อสร้างเป็นคำศัพท์ก็จะได้คำว่า pesakit ที่แปลว่าผู้ป่วยครับ
ขอเสียงอีกรอบค่ะ pesakit
เยี่ยมมากครับคุณส้มครับ
แปลว่า
แปลว่าผู้ป่วย
ผู้ป่วยแต่ไม่ป่วยใจนะคะ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมได้คำศัพท์กันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเป็นช่วงพูดจามลายูค่ะเราไปเรียนรู้เป็นประโยคยาวๆกันบ้างดีกว่าไปค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามาดูประโยคยาวๆในภาษามลายูกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกว่าส้มเนี่ยมีความฝันค่ะอาจารย์ว่า
ครับ
อยากเป็นนางพยาบาลนะคะอาจารย์สมมุติส้มอยากจะพูดว่าฉันเป็นนางพยาบาลพูดยังไงดีคะ
ครับยินดี ได้เลยครับการบอกว่าเราเป็นนางพยาบาลหรือเราเป็นพยาบาลเนี่ยนะครับสามารถพูดสั้นๆง่ายๆได้เลยครับว่า saya adalah seorang jururawat นะครับเดี๋ยวคุณส้มพูดตามผมทีละคำนะครับ saya
ค่ะ Saya
adalah
adalah
seorang
seorang
jururawat
jururawat
นะครับ saya adalah seorang jururawat ความหมายก็คือ saya นี่แปลว่าฉันนะครับ
อืม
adalah แปลว่าคือนะครับฉันคือฉันเป็น saya adalah seorang seorang ก็คือ1คนนะครับแล้วก็ jururawat พยาบาลประโยคนี้ก็เลยเหมือนมีความหมายว่าฉันคือนางพยาบาล1คนหรือฉันคือพยาบาล1คนนั่นเองหรือความหมายภาษาไทยง่ายๆก็ฉันเป็นพยาบาลนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ประโยคต่อไปนะครับ saya bekerja sebagai jururawat นะครับยาวใช่ไหมครับไม่เป็นไรพูดตามผมช้าๆครับ saya
ยาวค่ะ ค่ะ Saya
bekerja
bekerja
sebagai
sebagai
jururawat
jururawat
ครับ saya bekerja sebagai jururawat นะครับแปลว่าฉันทำงานเป็นพยาบาลนะครับ sebagai แปลว่าเช่นแปลว่าคือเหมือนกัน saya sebagai ฉันเป็นฉันเช่นฉันคือแต่เรามีคำกริยาอยู่คำหนึ่งคือคำว่า
ค่ะ
bekerja
Bekerja
ครับคำนี้ bekerja นะครับถ้าเราเห็นในตัวอักษรเราจะพบว่ามันจะมีอยู่คำหนึ่งคือคำว่า kerja คำนี้เป็นรากศัพท์นะ kerja คำนี้ก็เป็นสันสกฤตนะครับเพราะว่าคำนี้ก็คือกิริยานั่นเองนะครับฉะนั้น
อ๋อ
bekerja แปลว่าทำหรือทำงานฉะนั้น saya bekerja ฉันทำงาน
ค่ะ
sebagai เป็น jururawat นางพยาบาล
แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเติมว่าฉันเป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะอาจารย์เราเติมยังไงดีคะ
เยี่ยมครับ ก็ใช้ประโยคคล้ายเมื่อครู่เลยนะครับฉันเป็นนางพยาบาล saya adalah seorang jururawat ฉันเป็นนางพยาบาลถ้าทำที่โรงพยาบาลเราก็ใส่คำว่า di hospital di hospital นะครับ di
Di
hospital
hospital
ใช่ครับเพราะว่า hospital ก็คือ hospital ที่เรารู้จักก็คือโรงพยาบาลนั่นเองใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเราจะพูดเต็มประโยคก็คือ saya adalah seorang jururawat di hospital นะครับ saya adalah seorang jururawat di hospital ฉันเป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาล
พยาบาลที่โรงพยาบาล
แต่นางพยาบาลก็ไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลเสมอไปถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
บางท่านก็ทำงานอยู่ที่คลินิกใช่ไหมครับเราก็สามารถบอกได้ว่า
อ๋อค่ะ
di klinik
Di klinik
ครับคำนี้ก็ทับศัพท์นะครับคำว่าคลินิกเหมือนกันฉะนั้นถ้าเราจะบอกยาวๆก็คือ saya adalah seorang jururawat di klinik นะครับฉันเป็นนางพยาบาลอยู่ที่คลินิกคลินิกชื่ออะไรก็ใส่ชื่อคลินิกตามท้ายได้เลยครับมาดูคำต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม
อีกหน้าที่หนึ่งที่เราทราบกันก็คือพยาบาลเนี่ยก็จะต้องช่วยเหลือหมอใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ เหมือนว่าเป็นผู้ช่วยคุณหมออย่างนี้ป่ะคะอาจารย์
ใช่เวลาคุณหมอมีหน้าที่ในการตรวจผู้ป่วยใช่ไหมนางพยาบาลก็จะคอยยืนอยู่ข้างๆใช่ไหมครับฉะนั้นหน้าที่นี้เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
membantu doktor
อืม
อีกครั้งครับไม่เป็นไรครับ
ยากยากขออีกทีขออีกที
ยากคำนี้ยากคุณผู้ชมก็ไปพร้อมกับเรานะครับ
ขออีกทีค่ะ
membantu
มัม
mem
มัม มัม
ครับ membantu
Membantu
doktor
doktor
ครับ membantu doktor นะครับแปลว่า
ค่ะ
ช่วยหมอนะครับอาจจะดูยากนะครับถ้ามันไม่ถูกก็
ค่ะ
bantu เฉยๆก็ได้ครับ bantu ก็แปลว่าช่วยนะครับแต่ถ้าเป็นคำกริยาเขาก็จะเติมคำอุปสรรคด้านหน้าเป็น
ค่ะ
membantu ส่วนคำว่าด็อกเตอร์ทับศัพท์เลยครับด็อกเตอร์แปลว่าหมอ
ค่ะ
membantu doktor ช่วยหมอนะครับถ้าเราจะพูดประโยคง่ายๆว่าฉันเนี่ยช่วยหมอในการทำหน้าที่หรือว่า
อืม
ดำเนินการรักษาของคุณหมอถูกไหมครับก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยคุณหมอเนี่ยเราก็สามารถพูดได้ว่า
ค่ะ
Saya membantu doktor dalam menjalankan tugas-tugas perawatan สำนวนนี้อาจจะยากนะครับเดี๋ยวคุณส้มพูดตามผมนะครับ
ค่ะ
Saya
Saya
membantu
membantu
doktor
doktor
dalam
dalam
menjalankan
menjalankan
มา jalan
jalan
เยี่ยมครับ menjalan ครับแล้วก็ใส่กันเข้าไป menjalankan
Menjalankan
ครับ tugas-tugas
tugas tugas แปลว่าหน้าที่
หน้าที่ เยอะไหมครับ tugas-tugas
<laughs> หน้าที่สองหน้าที่ค่ะ
เยอะหลายหน้าที่เลยครับ tugas-tugas แล้วก็สุดท้ายคือ
ค่ะ
perawatan ครับ
Perawatan
คำนี้ก็มีความหมายนะครับ membantu หรือ bantu ก็แปลว่าช่วยนะครับฉะนั้น saya membantu ฉันช่วยนะครับฉันช่วยอะไร ด็อกเตอร์ช่วยหมอ
อืม
นะครับคำต่อไปคือ dalam แปลว่าในนะครับหรือแปลว่าข้างในก็ได้
Dalam อืม
ในกรณีนี้ก็คือช่วยหมอในการทำอะไร
อ่า
menjalankan นะครับ menjalankan เนี่ยรากศัพท์คือคำว่า jalan นะครับที่แปลว่าถนนหรือแปลว่าเดินทางฉะนั้น menjalankan แปลว่าดำเนินการนะครับฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือช่วยหมอในการดำเนินนะครับหรือว่าทำหน้าที่ในการอะไร
อ่า
tugas-tugas เห็นไหมครับหน้าที่เยอะเลยหมอ
Tugas tugas
ใช่ครับ
ค่ะ
tugas-tugas อะไร perawatan ในการดูแลรักษานะครับสำนวนนี้อาจจะยาวแต่ว่าพอฝึกไปนะครับใครที่เป็นพยาบาลก็จะสามารถนำไปใช้สื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วและมีความมั่นใจในการสื่อสารกับชาวมาเลเซียเพิ่มขึ้นครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพยาบาลสำหรับส้มเองก็นอกจากที่จะดูแลผู้ป่วยเป็นผู้ช่วยหมอแล้วเนี่ยบางทีก็ต้องแบบว่าดูแลในเรื่องความสะอาดแล้วก็อาหารด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อย่างนี้ยากไหมคะ
คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลผู้ป่วยนะครับประโยคแรกเลยนะครับคุณส้มพูดตามผมนะครับ menjaga kebersihan pesakit
ค่ะ ค่ะ ขออีกทีช้าๆค่ะอาจารย์
ได้ครับ menjaga
Menjaga
kebersihan
kebersihan
pesakit
Pesakit
ครับมาจาก3คำ menjaga ที่แปลว่าดูแล
ใช่ค่ะ
นะครับ kebersihan ความสะอาด
อืม
นะครับ pesakit ของผู้ป่วย
อืม
รวมกันก็ menjaga kebersihan pesakit ดูแลความสะอาดของผู้ป่วย
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าความฝันของส้มจริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นนางพยาบาลค่ะอาจารย์ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ยังได้อยู่ครับ
ภาษาพอได้ไหมคะ
<laughs> ภาษาได้แล้วครับ
ค่ะ
ฝึกฝนนิดหน่อยได้แน่นอนครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว
อืม
เนื่องจากผมได้ดูของขวัญแล้วก็เลือกตามที่คุณส้มให้คำแนะนำแล้ว เดี๋ยวขอตัวเอานาฬิกาไปให้หลานก่อนนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราทั้งสองคนย้อนหลังนะคะ ได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วอย่าลืมไปฝึกภาษามลายูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ